คุณพี่ยัง
หายแห้งหรือยังนะฮะ
ก็ยังตื่นเต้นดีใจอยู่ค่ะก็ตื่นตกใจมากจัดงานงานไม่นึกว่าจะได้
รุนแรงแล้วนี่นี่นี่หายตื่นเต้นเดี๋ยวต้องตื่นเต้นต่อหรือเปล่าเพราะว่าชิงเยอะมากนะ
เออชิงเยอะมากแต่ว่าจะได้บ้างไหม
ต้องได้สิใช่ไหมต้องได้สิก็คือการันตีกันมาหลายสถาบันแล้วนะคะเอาวันนี้มากับ
แนะนำตัว
ลูกๆในสังกัด
เบลแล้วก็ติ๊กป่านสิริเบลแล้วก็น้องแม็กซ์
ก็มาจากเรื่องเดียวกันคือ It Gets Better นั่นเองไม่ได้ขอให้มารักอุ้ยแล้วคุณแม่ของดิฉันมาหรือเปล่าอะคะคุณพี่
มาไหมคะอยู่ข้างหลังมากับปั้นจันนะคะ
อ่า
ทัวร์เปิดตัวแรงมาเลยนะคะอ้าวเอาเป็นว่าวันนี้ทีม It Gets Better มากันหนาแน่นคุณนาฝาข้างมากนะคะอ้าวขอบคุณมากทีมแรกครึ่งแรกผ่านไปก่อนขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะครึ่งหลังมาแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห ปริ้งตลอดเลยนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่ค่ะคุณแม่ทั้ง It Gets Better และโฮแต่ว่าวันนี้ชิงจามค่ะแต่ปั้นจันยืมยืมเรื่องล้นพวงมา
ครับ
ครับ
ปั้นจันก็ชิง
ครับผม
เป็นยังไงคะครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรก
เป็นไงความรู้สึก
ก็ตื่นเต้นตั้งแต่เดินเข้ามาพรมแดงแล้วครับ แล้วก็ตื่นเต้นตั้งแต่รู้ว่าเข้าชิง แต่ว่าก็อะไรจะเกิดก็แค่เข้าชิงถือว่าดีที่สุดแล้วครับ
คิดว่าเรามีลุ้นไหมนิดนิดไหม
ก็อยากอยากจะลุ้นนะครับ
อ่า
อยากจะได้ครับ
อ่ะลุ้นอ่ะบอกกันตรงคุณน่ารักมากพี่ชอบมากเพราะหลังๆชอบตอบสวยกันตลอด
ตอบสวยตอบดีกันตลอดทุกคนนะฮะ
อ่ะ พี่แต่ว่าพี่ต่ายนี่ถือว่าครองมาแล้วหลายเวทีแล้ววันนี้ค่ะจะลุ้นเท่าน้องหรือเปล่าน้องบอกน้องอยากได้คุณพี่ล่ะคะ
นำหญิงนะฮะ
ต้องลุ้นอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเพราะว่าจริงๆ เราเป็นนักแสดงเวลาเราได้เข้าชิงอะไรก็ตาม ทุกคนลุ้นถามว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้ไหม